ราคาทองคำในประเทศวันนี้ปรับตัวขึ้น 350 บาทนะครับตามราคาในตลาดโลกหลังจากนักลงทุนไม่มั่นใจในเศรษฐกิจโลกและลดการลงทุนในหุ้นและน้ำมันครับ ราคาทองในประเทศเปิดตลาดเช้านี้ปรับตัวเพิ่มขึ้นจากช่วงปิดตลาดเย็นเมื่อวานนะครับบาทละ 350 บาท สมาคมค้าทองคำรายงานราคาทองคำแท่งรับซื้อเข้าบาทละ 20,600 บาทขายออกบาทละ 20,700 บาท ขณะที่ราคาทองรูปพรรณรับซื้อเข้าบาทละ 20,299 บาท 24 สตางค์ขายออกบาทละ 21,100 บาท บริษัทฮั่วเซ่งเฮงโกลด์ฟิวเจอร์จำกัดระบุว่าราคาทองคำในตลาดโลกเมื่อวานปรับตัวขึ้นติดต่อกันเป็นวันที่ 2 โดยขึ้นไปสูงสุดที่ 1,239 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์มีแรงซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยทันทีนะครับหลังจากการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอของสหรัฐและตลาดหุ้นสหรัฐที่ปรับตัวลดลงเนื่องจากแรงเทขายทำกำไร อีกทั้งราคาน้ำมันก็ลดแรงบวกนะครับหลังจากสำนักงานสารสนเทศด้านการพลังงานของสหรัฐหรือ EIA เปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบของสหรัฐในสัปดาห์ที่แล้วเพิ่มขึ้นสูงสุดเป็นประวัติการณ์ครับ